สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และเราเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี่เป็นเกมของมือถือ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วเราจะมาเปลี่ยนอาชีพกันเลยกว่าจะ ได้ครบทุกตัว คือไม่ได้ครบทุกตัวหรอก เพราะว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ ที่ พลังโจมตีมันอ่ะ ห้าสิบเก้า เราต้องการหกสิบไง แต่เราแบบเอ้ยหยุนหยวนหยุนหยวน เอ่อนอกนั้นก็เข้าเป้านะ แล้วคือถามว่า เอ้ย มันง่ายเหรอ อะไรเงี้ย ยากนะ บางยิ่งใกล้ใกล้อ่ะ ใกล้ๆอ่ะ ขาดตัวสองตัวอะไรเงี้ย คือ โห มันหายากมากนะ เราก็มาเปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนก่อนเข้าไปเราก็ต้องเปลี่ยนทัพด้วยนะ คือเราจะเปลี่ยน นางรำสามตัวแล้วก็ เอาหน้าไม้ นะ โอเค เปลี่ยนนางรำก่อนนะครับ นี่นางรำ พวกพลม้าบีม้าเบาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยเอา เอาไว้ที่หลัง เพราะว่ามันยัง ไม่ครบทีมดีอ่ะ คือถามว่ามันเอ้ยจะครบทีมไหมเนี่ย คือ เอ่อกล่องทหารแล้วต่อไปก็ต้องเป็นขั้นสี่ต่อไปต้องเป็นขั้นห้าหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่อยากเปลี่ยนแบบ เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนทหารแล้วเนี่ยเราก็ ขั้นห้ามา ทหารเราต้องต้องเก่งนะต้องเก่งมากๆนะ เราไม่อยากแบบ ใช้แล้วก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันหายากไงแต่ถ้าใครแบบเล่นแล้วเติมเงินอันนั้นไม่ว่ากัน ขอดูชัวร์ๆ ขอดูก่อน นางระบำ พล พลหน้าไม้แล้วก็นักธนู เนี่ยมันมีเต็มเลย เราก็เออเลือกมาใช้ เนี่ยถ้าเราจะเลือกเป็น ขั้นสิบห้าเป็นยอดนักร้องเนี่ย มันอีกนานนะ โอเค ต่อไปก็ นางรำไมโกะนี่ไม่เอาเลยไมโกะนี่ ห่วยห่วย ถามว่าไมโกะดีไหมถ้าใครอยากเล่นนักเวทอ่ะ ก็ก็ได้นะแต่ผมไม่เอา นักร้องนะครับ หรือเงินอีกห้าพัน เพราะ นักร้องอ่ะนางรำอ่ะ มันมีนี่นะ ชื่อ เอา เราต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีดิ อ๋อชื่อเหมือนเดิมครับ เนี่ยเราตั้งไว้สามหมดอ่ะจะได้ไม่ไม่งงไง ต่อไปก็ทหาร เอาธนูมา พลธนูนะครับ กดช้าๆ คือถามว่าถ้าผมเล่นทวนหมดคือมันจะงงไง เวลาเปลี่ยนทีมอ่ะเวลาพวกเขาตายอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมแบบ ใช้ดาบมั่งใช้ธนูมั่งเออผมว่ามันง่ายนะ คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากเลยอ่ะเราก็แค่เปลี่ยนชื่อทหารว่าก๊กสองนะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเปลืองเงินไง โอเค นี่ หน้าไม้นะครับ คัดถัดไป พลธนู มี status ที่สมดุลสามารถใช้ skill พิฆาตชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วขั้นสองนี่เลเวล สามสิบถึงเปลี่ยนได้นะครับ ขั้นหนึ่งตอนเวลสิบห้าขั้นสองสามสิบขั้นสามสี่สิบห้านะครับ ต้องกดใจเย็นนะเพราะว่า ไม่อยากรีบกดนะ โอเค ต่อไปก็จัดครับ ตั้งขบวนคล้ายๆกันเหมือนกันแหละ คือจริงๆอ่ะ เขาจะอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมไม่สนหรอก ไม่จัดสวยงามไง เดี๋ยวสู้ไปเขาก็ต้อง อ่า หนีออกไป ที่เราตั้งไว้ อ่า นี่นะครับ ตั้งไว้ สี่สิบเปอร์นะ บางทีอาจตายมั่งนะ บับก่อน บับก่อน เลเวล สี่สิบ กว่าก็ ก็ถามว่า มันแข็งนะ จริงๆอ่ะ ถ้ารีบเปลี่ยนตอน สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเก่งเลยอ่ะ แถวนี้ตีมันไม่ค่อยรู้ดิ ดูท่าแล้วกัน เขาจะยิงตัวเดียวอ่ะ แต่ยิงแรง แรงเท่าไหร่ไม่รู้ อ่า ลองลอง ยิงสองร้อยนะครับ หกร้อย นี่ยิงยิงก็เป็นแบบเหมือนเปิดปล่อยพลัง ว้า เออดีดีเหมือนกันนะ ดูดีดูดีเลย คือถามว่าเรายิงเพราะว่า ตัวมันเลเวลน้อยอ่ะ มันเลยดูแรงไง แต่ถ้า ไปเวลอ่ะ แล้วไปตรงที่เราเวลจริงๆอ่ะ มันจะดีไหม ผมว่าดีอยู่แล้ว เนี่ย อย่างคนเนี้ย เขามาเวลใช่ไหม เนี่ย ผมยืนอย่างเงี้ยเฉยๆอ่ะ เห็นป่ะ เขา เข้าหามอนไม่ได้นะ ดีดีดี ข้าจะได้เป็นใหญ่ <laughs> เออ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน เวลเท่าไหร่ เวลสี่สิบห้า ส่วนนักร้องนี่สี่สิบเจ็ดนะครับ สามสามก็มี เดี๋ยวมันก็ทันกันอ่ะ ไปก่อนแล้วครับ